มีคนติดตามด้วย
เฟซบุ๊กคือกัน
บางคนเขาก็ได้บางคนก็ไม่ได้ฮะ
แล้วก็ เอาถ้ามีผู้ติดตามเท่าไหร่
มีผู้ติดตามเท่าไรหนู
ของผม7 83,000ครับ
83,000จีจะกลับแล้วนะมาสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆคนเก่งแล้ว
นะเราก็จะเดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ย ไป
ครับครับ
สวัสดีครับผม
แต่ว่าผ่านไปผ่านมาเห็นป้ายระเบิดผมว่าสิจอดซ่องลายมือแล้วก็ยังบ่ได้จอดซ่องโอ้ยดีใจน้ำเพิ่นเด้อว่ะ
จีมานี่เร็วๆ
ผมก็กำลังสิเริ่มเฮ็ดคือกัน
ให้ฟรีบริมีค่าใส่ใจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาสวัสดีค่ะลุงนายอะไรโดนแขนขาโอ้ย
ร้องเพลงเหรอเมื่อกี้นะ ร้องเพลงคนเดียวเหรอ
ไหนสวัสดีค่ะสวยๆทำแบบไหน
เพลงมึงมาถึงไปดู
นึกว่าถูกไฟดูดเมื่อกี้นี่
เออพ่อนึกว่า มาดาม
ทำไมร้องเพลงอย่างนั้นนะ ฮะ
เสียงแหบ
เสียงแหบเหรอ เอาลองดูสิลองสดดูสิ
อยากนอนก็นอนตัว
จะสิ่งรถได้
บายบาย
เพราะว่าไปเรียกมาบ้านถ้าจะเจอคนก็มาลง
เออเรียงมากันไปกระจกได้อย่าลงเลยมา
ไปเมื่อ
ห้อยจะชื่อแล้วบ่ ห้อยอาหารมานะโอ้ยเสียปวดเลย
จะไปน้ำอยู่บ่อนนี่บ่อนไหน
สิไปจะบอกบังรถนี่
ไปก็ไปแต่สิพาไป
เดี๋ยวแวะช่วยคอยจะเอารถคอยไปเก็บก่อนเดี๋ยวเอารถเก๋งไป
ฮะ
หรือว่าเจ้าจะเอารถเจ้าบ่
เอารถนี้ก็ได้
เดี๋ยวคอยขี่
หรือยังไงเรา
ขี่รถเจ้าก็ได้ขี่นะรถเจ้าเนี่ยบ่เคยขี่จะเทื่ออยู่
ก็พระเจ้าเป็นกุสุมานรถสัตว์
ฮะ
เจ้าเป็นกุสุมาน
สมบัติมันหลายเด้
นี่ยังอ่ะมันตามมาเบื้อไรมีเครื่อง
มันจอดบ่ได้สมบัติมันหลาย <laughs> ไปเดี๋ยว
จีรถแกงกี่ละเปาะยารถ
ถ้าก็ตามไปเอาไปรับอยู่บ้านหรือจะไหน
ฮะ
จีรถแกงกี่ก็เบิ้ลนะมาเปลืองน้ำมันให้ละพรำเปาะปะโลน
เอาตาม ถ้างั้นจะได้ตกลงกันสัตว์
เอา
เอารถไปเก็บ
รถเจ้าไปเก็บก็ได้เดี๋ยวค่อยออกไปฮับ
เออ
ไปท่องเที่ยวเนาะ
เออประหยัดน้ำมันให้
ไป โอเคเนาะ
ปัญหาเราประหยัดน้ำมันมัน
<laughs>
ตกลงไปรับเจ้า
ของมรดกมันเยอะอยู่
หรือจะไปรับ
เจ้ากลับบ้านเจ้าเดี๋ยวค่อยไว้เอา
เดี๋ยวไปรับเจ้าท่าแร่ไปท่าแร่
กี่ชั่วโมงไปชั่วโมงนั่งบ่
ว่าไปถึงก็ไปเลยแหละ
ไปถึงก็ไปเลยไม่ได้ไปแล้วเลี้ยงหมาฉัน
เออไม่ต้องเรียกมา
อ๋อกระซันกะอีก กี่โมงอะ จัก
ร้านเขาปิด6 โมง
ก็บ่ไปรถเฮาแล้วจอดไว้นี่เนี่ยจะมาส่งนี่สนะ
เอามาส่งยังนี่ไปสิกลับยังมาน่ะลอง
เอาไปพูดละบ้านแล้วละเดี๋ยวไปจอดอยู่บ้านเดี๋ยวไปรับเจ้า
โอเคไป
อย่าซิ่งนะอย่าซิ่งนะ
มาเลยสนะ ตีกลับก่อนนะ
ไอ้คิดก่อน
ไปสนะเจ้า
เพิ่งซื้อกันไม่
จีบ๊ายบาย
บายบาย
มิวริกมิวริกเมื่อกันเด้อ โอ้มาดามแต่รูปลองนะตู
<laughs> จีเลี้ยวจะอะไรละมาดามนะ
ก็มาดัง เออ เหลือลา
โอเคเดินทางกลับทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
มาดังแล้วเลียว